All New Toyota Yaris Ativ ใช้ได้ แต่ว่าไม่จิกเท่า Mazda สอง นะ ถามว่าแรงไหม ไม่ออกไปทางโทนอืดซะด้วยซ้ำ ลองแกล้งๆออกซ้ายหน่อย เนี่ยเนี่ยแต่ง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 เห็นป่ะ insulator ด้านข้างเพิ่ม insulator ด้านหน้าเพิ่ม มีเสถียรภาพตัวรถที่ดีขึ้นเนาะการเบรกการขับก็มั่นใจขึ้น ในโหมด normal นะ เหยียบหมดเลย เสียงเครื่องเป็นไง ห้าพัน กว่ารอบ เราลองอัตราสิ้นเปลืองเงี้ยเป็นยังไงก็ไปดูได้อีกคลิปหนึ่ง อยากให้เอาไปลองเรื่องการโดยสารด้านหลังว่าโอเคหรือเปล่าสำหรับครอบครัว Yaris Ativ เกียร์ D สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred. Quarter mile.
Yaris Ativ เกียร์ S สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred. Quarter mile.
ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ All New Toyota Yaris Ativ Model Year สองพันยี่สิบสาม เปิดเมื่อ สองพันยี่สิบสอง มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมา รุ่นย่อยละ หนึ่งหมื่น บาทจากปีที่แล้วนะครับ คันนี้เห็นไหม trim สีแดงแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น Premium Luxury นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทำไมถึงมาอยู่ในซอยแบบนี้ อยากให้ดูการซับแรง bump ใหญ่ๆนะครับ พวกลูกระนาดใหญ่ๆในซอยว่าเป็นยังไงนะ ดูนะ bump ใหญ่ๆ บึ๊บ ดึ๊บ โอเคนะ ไปแบบแน่นๆนะนะครับ firm ๆ แต่ว่ามันก็จะมีข้อสังเกตคือเวลาถ้าโดนแบบ bumpy เยอะๆ ถนนป่าๆเยอะๆเงี้ย ตุ้ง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 อ่ะ เขาจะแบบสะเทือนเยอะเลยนะ ก็เป็นการเซตให้มันแบบแข็ง ให้มันแบบแน่นๆนะนะครับ การซับแรง bump ใหญ่ๆ โอเคนะ แต่การซับแรง bumpy ต่อเนื่องถนนพังๆเงี้ย ก็สะเทือนเหมือนกัน พวกเส้นสะท้อนอะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างที่จะสนั่นอยู่เอาเรื่องนะครับ All New Toyota Yaris Ativ เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ Sport Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury จะเรียก Premium Luxury ว่าแบบท็อปแต่งพิเศษก็ได้นะ เพราะคุณจะได้นะครับ trim การตกแต่งสีแดงรอบคันเลย แล้วก็เบาะหนังก็จะเป็นหนังแท้ผสมกับหนังสังเคราะห์นะครับ เนี่ยแผงประตูแผงแดชบอร์ด เบาะนั่งที่เท้าแขนตรงกลางก็จะเป็นสีแดงทั้งหมด ได้ในส่วนของลำโพง Pioneer นะครับ ได้กระจกมองข้างสีดำ ถ้ารถสีดำกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเทา ไม่มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติแต่ซื้อเพิ่มได้ ไม่มีไฟตัดหมอกแต่ซื้อเพิ่มได้นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ไฟหน้าเนี่ยต้องบอกว่าสว่างมากๆ เป็นรถ Eco Car ที่ไฟหน้าสว่างมากๆครับ สว่างกว่ารถใหญ่กว่านี้หลายๆรุ่นด้วยซ้ำเขาดีไซน์ของกรอบไฟ แอล อี ดี ที่เป็นโปรเจคเตอร์ออกมาได้ดี กว้างชัดสว่างคมมากๆ มีการติดตั้งครับในส่วนของกล้อง ดี วี อาร์ หรือกล้องบันทึกภาพด้านหน้าเนี่ย จุดนี้มีตั้งแต่รุ่น Smart เลย Toyota Safety Sense ครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่น Smart เลย แต่เดี๋ยวเราไปไล่ให้ฟังอีกทีว่าตอนที่เราลองเนี่ย Smart มีอะไรบ้าง แล้วก็ตัว Premium มีอะไรบ้างนะครับ ผมเรียกเป็นอย่างนี้ได้ไหม Smart กับ สอง ตัวบนนะครับ เพราะ Premium กับ Premium Luxury คันนี้มันจะมีระบบต่างๆ ระบบความปลอดภัยเนี่ยเท่ากันเลย แตกต่างกันแค่ในส่วนของ trim ชุดแต่งที่ไล่ไปเมื่อสักครู่เนาะเนี่ยสีดงสีแดงนะครับ ลำโพง Pioneer มี Ambient Light บริเวณนี้นะครับ กับช่องวางแก้วที่แผงประตูด้านหน้าเพิ่มเข้ามานอกเหนือไปจากตรงนี้นะครับ ปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสี Airbag ครบถ้วนเท่ากัน สามหมื่น บาทนะครับ ได้ลำโพง Pioneer เพิ่มเข้ามาตัว interface หน้าจอตรงนี้เนาะก็จะเหมือนกับรุ่นพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ตัว Smart เนี่ยคุณก็จะได้หน้าจอเรือนไมล์ ที เอฟ ที สี่สี เจ็ด นิ้วนะครับ ได้ในส่วนของหน้าจอ Infotainment เก้า นิ้วแบบนี้ หน้าตาก็จะเหมือนกับ Toyota Veloz เนาะพอเป็น Daihatsu แล้วก็แบบใช้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดี เอ็น จี เอ Veloz Toyota Yaris Ativ เป็น ดี เอ็น จี เอ ก็คือ Daihatsu New Global Architect Platform นะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกับ ที เอ็น จี เอ แหละคือ Adapt มาใช้นะครับ เป็นการพัฒนาตัวรถเนี่ยให้ยังคงอรรถประโยชน์ใช้สอยในระดับที่โอเค แต่ว่ามีเรื่องของการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะ มีความลงตัวในการโดยสารในการขับขี่ภาพรวมเนี่ยดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าๆของเขานะครับ ด้วยความที่ Toyota เนี่ย Daihatsu เนี่ยเขาพยายามดีไซน์รถทุกรุ่นย่อยสี่รุ่นเนี่ยออกมาให้ใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ เวลาที่เห็นจากภายนอกเนี่ยล้อแม็กก็จะเหมือนกัน trim การตกแต่งภายนอกเนี่ยแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยแตกต่างกันแค่ สอง รุ่นล่างมันก็จะเป็นดำด้านเนาะสองรุ่นบนก็จะเป็นดำเงาดำ Piano Black แต่ถ้าอยากได้ชุดแต่งนะครับเขาจะมีชุดแต่งที่เป็นแบบ Cielo Presto Modellista อะไรอย่างเงี้ยให้เลือกนะครับติดตั้งจากศูนย์บริการได้เลยก็บวกรวมเข้าไปในค่าผ่อนรถได้เลย ก็จะทำให้รถของคุณดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะแต่เท่าที่ผมเห็น เอ ที มาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นว่ามีใครติดไอชุดแต่งพวกนี้เพิ่มเข้ามาเยอะนะครับ อยากรู้ว่าชุดแต่งแต่ละชุดแต่งเนี่ยสวยไหมเป็นยังไงก็ search ได้ในช่อง Gear Up เลยชุดแต่ง Yaris Ativ Gear Up ตรงนี้ครับเรามาลองดูกันเหมือนเดิม โค้งหอยโข่งของเราไปครับปื๊ดเติมอีกใช้ได้แต่ว่าไม่จิกเท่า จี วี ซี ของ Mazda สอง นะ Mazda สอง เนี่ยจิกคมกว่าแล้วก็ ไม่มีแรงเหวี่ยงให้ตัวผมโยนออกด้านข้างแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เก้าสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ สี่ สูบแถวเรียง สาม เอ็น อาร์ วี อี รหัสใหม่ แต่เป็นเครื่องยนต์เดิมที่มีการปรับปรุงนะครับ ถามว่าแรงไหม ดึงไหม ไม่นะครับ ถ้าเทียบกับพวกรถเทอร์โบเนี่ย ออกไปทางโทนอืดซะด้วยซ้ำนะ ถ้าเทียบในการออกตัวในการทะยานเนี่ย แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมจะบอกว่าในการไหลตามการจราจรเนี่ยเขาทำได้ดี คือมันไม่ได้ตอบโจทย์คนซิ่งคนซ่าแน่นอน แต่ไหลๆไปทำความเร็วไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ย มันโอเคนะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะปุ๊บเหยียบไป สามพัน สี่พัน รอบไปขวาครับ เนี่ยมันเป็นความเร็วไหลๆที่โอเค แล้วก็ตัวรถอะเขาเซตมามีการ handling อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ แต่ผมชอบ feeling พวงมาลัย City มากกว่า มันแบบมันแน่นกว่าพวงมาลัย Ativ มันยังรู้สึกแปลกๆหน่อย แล้วก็นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองขับลองใช้งานอย่างเงี้ยมีขับกดมีขับเร่งแซงอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองกันผม reset เกจอัตราสิ้นเปลืองไว้แล้วนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าในการขับขี่ใช้งานจริงความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ ร้อย ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงเดี๋ยวผมแยกเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองในการลองของเราไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะอันนี้มาดูอัตราสิ้นเปลืองในการขับขี่ใช้งานแบบที่ผมขับอย่างนี้กัน อาศัยช่วงที่การจราจรแออัดให้ดูอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตหลังจากที่ใช้งานมาหลาย ๆ วันนะครับ ตัวรถเนี่ยมันจะมีโหมดนะครับ power eco normal ใช่ไหมตอนนี้มันอยู่ในโหมด normal นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าในการจราจรที่แบบไหล ๆ แบบนี้ความเร็วต่ำๆเวลาเราเหยียบคันเร่งอะถ้าเป็น normal มันจะเห็นปะไม่ได้ตั้งใจให้มันออกนะ แต่เป็นช่วงที่แบบผมเลี้ยงคันเร่งอะมันมีความที่รู้สึกว่าเขาพยายามจะพุ่ง พยายามให้ความรู้สึกที่จะทะยานมาเลยรู้สึกแบบอึกอักอึกอักในเนี่ยในการใช้คันเร่งต้นเนี่ยครับในรอบต่ำเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันเป็นถ้าเป็น normal นะเนี่ยมันแบบเหยียบกี่ครั้งเนี่ยถ้าเป็นการออกตัวมันจะรู้สึกแบบอึกกึกกึกกึกเพราะเหมือนจะพุ่งออกไปนะครับ ฉะนั้นช่วงที่ผมใช้งานจริงที่ไม่ได้แบบถ่ายอะไรเงี้ยใช้งานขับชิลๆสบายๆยิ่งช่วงที่การจราจรไหลๆแบบนี้ครับเนี่ยเวลาถอนก็เป็นมันดึงนะผมก็จะใช้เอ่อเป็น drive mode eco นะครับกดค้างไว้เนี่ยคันเร่งมันก็จะเนียนขึ้นเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยไม่มีเลยอาการอึกอักเหยียบไหลสบายๆเลย ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่เนี่ยเท่าที่ใช้มารู้สึกเลยเวลาที่เนี่ยการจราจรไหลๆชะลอตัวแบบนี้นะครับแล้วต้องใช้คันเร่ง Eco ไปเนียนกว่าเยอะ แล้วหลายคนจะสงสัยนะครับในเรื่องของโหมดว่าเฮ้ยเนี่ยผมกดเปิดทั้ง Eco ทั้ง Power ได้ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรใช่ไหมจะอธิบายคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับเนี่ยคันเร่งรอบเพิ่มแตกต่างกับ normal กับเปิด Eco อย่างเดียวชัดเจน มันคืออะไรนะครับ ปิด Power ก่อนรำคาญ ถ้าคุณเปิด Power พร้อมกับ Eco นะเครื่องกับเกียร์นะครับ จะเป็น Power ส่วน Air จะเป็น Eco นะ อธิบายอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็น normal เนี่ยทุกอย่างก็คือทำงาน normal ปกติ Air มันไม่มี power อยู่แล้ว แอร์มันไม่มี power อยู่แล้วนะครับ แอร์เนี่ยมันมีเป็นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ซึ่งเปิดปิดได้ ถามว่าอ้าว พี เอ็ม สองจุดห้า ทำไมเปิดปิดได้ มันมีกรองอากาศ ก็เป็นตัวกรองไม่ใช่เหรอ การที่เปิดปิดได้เนี่ยคือบนหน้าจอเขาเนี่ยครับจะมีมาตรวัดที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่มันแดงหรือว่าอาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวคนที่อยู่ในห้องโดยสารเนี่ยครับ การเปิดเขาอ่ะมันก็จะเป็นการเร่ง blower มันก็เป็นการเร่งพัดลมแอร์นะครับ เพื่อให้อากาศมัน flow ได้เร็วได้แรงที่สุดทำให้อากาศในห้องโดยสารเนี่ยมันบริสุทธิ์ไวที่สุดนั่นเองเนาะเนี่ยผมเปิดปุ๊บ พัดลมแรงขึ้นทันทีเลยจาก สามขีด สี่ขีด ห้าขีด เห็นไหมเป็นแบบนี้เนาะเผื่อใครงงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าเฮ้ยทำไมเปิดปิดได้คืออีหยังปิดปุ๊บนี่แอร์เบาลงไปเหลือ สองขีด สามขีดเหมือนเดิมแหละแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับไม่มี Max Cool เนาะผมชอบที่เขามีแบบการจับว่าคนข้างหลังเนี่ยไม่คาด belt อยู่หรือเปล่าด้วย ยู เอส บี สองตำแหน่งมี สิบสอง โวลต์ หนึ่งตำแหน่งนะครับด้านหลังก็จะมี ยู เอส บี สองตำแหน่งแล้วก็สองรุ่นบนเขาก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยแต่เอาจริงๆนะแอร์พอ <laughs> จริงๆแอร์พอแอร์เย็นเจี๊ยบมากๆแต่ที่จะไม่พอสำหรับผมเนี่ยผมแบบบางทีชอบพกขวดน้ำเยอะ ที่พกขวดน้ำไม่ค่อยพอเนี่ยประตูก็ใส่ได้แค่ขวดเล็กขวดเดียวใส่ตรงนี้ได้อีกแก้วนึงอะไรเงี้ยมันใส่แบบขวดใหญ่ๆจุใจจุใจแก้วเยติบึ้มๆเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับอ่ะเรามาลองดีกว่าครับในส่วนของ Toyota Safety Sense เนี่ยแจ้งเตือนแล้ว คือไม่ตรงเลนปุ๊บเขาเตือนเลยนะแล้วก็ช่วยดึงกลับเข้ามาในเลนด้วยนะครับเนี่ยลองดูอ่าไป ซ้ายหน่อยเห็นไหมเห็นไหมว่าพวงมาลัยเขาแต่งกลับเข้ามาให้เองนะครับลองแกล้งแกล้งออกซ้ายหน่อย เนี่ยเนี่ยแต่ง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 เห็นป่ะแต่งกลับเข้ามาขวาแล้ว ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับไม่งั้นเขาก็จะแจ้งเตือนว่าเฮ้ยเราเบี่ยงเลนออกไปหรือเปล่าการทำงานเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะมันก็อาจจะมีวอบแวบบ้างหรือว่าดึงพวงมาลัยจึ๊กจักจึ๊กจักให้คุณรำคาญบ้างนะครับแม้กระทั่งเวลาบางทีเนี่ยถ้าเจอเลนถนนที่มันหลอกอ่ะเขาก็จะไปตามเลนถนนพวกแบบเส้นเก่าหรือแบบเส้นที่ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับทำให้ในบางทีอ่ะเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยพวงมาลัยมันขืนมือเราทำไมในเมื่อเราจะไปทางนี้ทั้งที่เส้นมันถูกต้องแต่มันยังมีเงาเส้นเก่าอยู่อะไรเงี้ย ก็ ขืนพวงมาลัยมันไปได้เลยนะครับมันไม่ได้แบบว่าแข็งจนแบบไม่ยอมให้เราเปลี่ยนเลนจากที่เขาบังคับเลยอ่านี่คือในส่วนของตัว Lane Keep นะผมว่าโอเคการทำงานทั้ง Lane Keep ทั้ง Adaptive Cruise Control เนี่ยที่ผมได้ลองมาเนี่ยก็อาจจะมีวอบแวบบ้างนะคือพวงมาลัยบางจังหวะหลอกๆบ้างหรือว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยกดไปถนนโล่งๆอ่ะรถอยู่ข้างๆแต่เขาชะลอให้อะไรเงี้ยอ่ะเรามาลองกันครับ Adaptive Cruise Control อันนี้ก็จะเป็น Dynamic Radar Cruise Control นะครับตามชื่อของเขาเป็นแบบ All Speed ด้วย เห็นไหมก็จะทำงานร่วมกับตัวแจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนแล้วก็ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับการเร่งของเขาเป็นไงคือเสียงเครื่องมันฮือฮาฮือฮาเพราะเครื่องมันเล็กใช่ไหมแต่ว่าในการเร่งอ่ะโอเคนะเนียนๆดีอ่ะเนี่ยปล่อยมือเลย ปล่อยมือนานเนี่ยเขาบ่นนะครับมาดูซิคันหน้าแล้วเป็นยังไงปรับให้อยู่ในระยะใกล้ที่สุดเลย นี่ประมาณนี้นะครับถือว่าไกลนะ ถือว่าไกลพอสมควรเพราะว่าตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาต้องเผื่อระยะเบรกนะครับเพื่อให้มันเนียนเพื่อให้มันสบายด้วยไม่ใช่ว่าไปจอดใกล้ๆแล้วก็เบรกเวลาเบรกกระชั้นปื๊ดหัวปักหัวทิ่มเนี่ย ก็ไม่เป็นแบบนั้นนะอ่ะลองเบี่ยงซ้ายดูหน่อยแกล้งๆ เห็นไหมเห็นไหมดึงซ้ายกลับเข้ามาเลยนะผมไม่ได้ผลักกลับเข้ามานะ เขาเบี่ยงดึงกลับเข้ามาเองอะซ้าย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 แกล้งแกล้งหน่อยแกล้งแกล้งซ้ายอันเดี๋ยวดึงละดึงละ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบรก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 อันน่ะ พอทำพร้อมกันแล้วเขาจะดูเหมือนแบบเอ๊ะงงงหน่อย เลนก็ต้องคุม <laughs> ข้างหน้าก็ต้องจับนะครับแต่ถามว่าเร่งเนียนไหมอะไรเงี้ย เร่งเนียนนะเนี่ยระยะนะครับใกล้สุดประมาณนี้ผมถือว่าไกลน่าจะขยับเข้าไปได้อีกสักหนึ่งในสามหรือว่าครึ่งหนึ่งเลยก็ยังคงเป็นระยะที่ปลอดภัยได้อยู่เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้แปรผันตามความเร็วนะครับเนี่ยออกไปทางขวาครับปุ๊บเปิดไฟเลี้ยว มาเลยกดรอบมาเลยอ่าเร่งขึ้นไปเนียนๆเห็นไหมครับเก้าสิบกว่าเนี่ย เร่งขึ้นไปแบบเนียนๆนะครับจนกว่าจะถึงความเร็วที่เราตั้งเอาไว้นะ เนียนๆนะ โอเคนะเร่งเนียนชะลอเนียนนะครับมีเลนช่วยควบคุมจังหวะต้องหยิบน้ำกินหยิบของเนี่ยตรงนี้วางขวดน้ำได้สมมติปุ๊บหยิบน้ำกินอะไรเงี้ยหาของต้องทำอะไรด่วนๆผ่อนคลายอิริยาบถหน่อยนึงอ่ะมือจับไว้ข้างนึงเมื่อยอ่ะยกขาขึ้นมาผ่อนคลาย ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่ขับรถทางไกลเนาะ บริเวณที่วางขาด้านซ้ายเนี่ยผมว่า โอเคเลยนะ มันแบบยืดขาเนี่ยผมคนขายาวๆเงี้ยมันยืดไปข้างหน้าได้เยอะเลย นะครับนี่คือตัว Adaptive Cruise Control นะครับหรือที่ Toyota เขาจะเรียกว่า Dynamic Radar Cruise Control มีอะไรอีก Blind Spot Monitoring ทำงานได้ดีนะคือ รถต่อให้อยู่ในระยะไกลเนี่ยเขาก็จะเตือนแล้ว นะก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับบางทีเขาเตือนมาไกลไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะตัว Rear Cross Traffic Alert ผมได้ลองแล้ว ก็มีทั้งเสียงมีทั้งไฟ Blind Spot กระพริบมาทั้งสองข้างเลยก็ทำงานได้ดีนี่ความเร็วที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบครับลองดูต่อเลยเรื่องของการเก็บเสียง ยกเลิก Cruise Control ก่อนอ่าความเร็วหนึ่งร้อยสิบครับการเก็บเสียงบนทางยกระดับเป็นยังไง มีลมวูบวับด้านข้างนิดหน่อยนะสูงด้วยแล้ววันนี้ฟ้าครึ้มๆเหมือนจะมีฝนนะครับ ฟูฟูฟูนิดหน่อยแต่จะบอกว่า ไม่ถึงกับคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะผมขยับความเร็วไปหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ผมลองนั่งเนี่ยข้างหน้าก็ยังคุยกันรู้เรื่องนะครับมันมีแค่เสียงลมแหวกวูบวาบวูบวาบเงี้ยเมื่อวานผมเจอลมแรงกว่านี้อีกตอนที่ผมขับอะ เนี่ยร้อยยี่ร้อยสามก็ยัง เห็นไหม เงียบนะ ถือว่าเป็นอีโคคาร์ย้ำนะถือว่าเป็นอีโคคาร์ที่เก็บเสียงได้ดีนะคือลมมันก็ยังมีแหละครับวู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 บลมแหวกด้านข้างลมผ่านกระจกปุ๊บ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 อย่างเงี้ย มีนะครับ มาแล้วร้อยสามเห็นไหมวูบดังขึ้นเลยเพราะอยู่ที่สูงด้วย วูบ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 มาแล้วเห็นไหม แต่เราก็จะไม่ได้ขับกันอย่างนี้ตลอดหรอกนะครับอ่ะเข้าซ้าย อ่ะร้อยยี่ครับตรงนี้ลมแรงเลยต้นไม้ไหวเลย ก็จะมีลมเสียงลมบูบวับบูบวับนะครับด้านข้างบ้างตัวกระจกบ้าง รับได้เพราะว่าการเก็บเสียงด้านหน้าของเขานะครับเป็น acoustic glass เก็บเสียงด้านหน้าดีอยู่แล้วสำคัญเลยคือนี่น่าจะเป็นรถอีโคคาร์ที่เก็บเสียงผิวถนนด้านล่างได้อยู่ในระดับ top เลยเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินแค่เสียงลมด้านข้างเลยจริงๆนะครับการเก็บถนนดีมากการเก็บเสียงผิวถนนคือดีมากเพราะเขาเนี่ยเพิ่มนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเนี่ย insulator ด้านข้างเพิ่ม insulator ด้านหน้าเพิ่ม insulator ตั้งแต่แผงแดชบอร์ดยาวจนถึงด้านท้ายรถที่เป็นด้านล่าง เพิ่มเข้ามาแบบเต็มแผ่นเลยทำให้การเก็บเสียงใต้ท้องรถเนี่ยนะครับทำได้ดีมากๆเงียบมากๆระดับ top top ของ Eco Car และทำได้ดีกว่ารถ Toyota เองที่แพงกว่านี้หลายๆรุ่นด้วยซ้ำคือมันเป็นรถที่ลงตัวในภาพรวมจริงๆอ่ะสำหรับ Yaris Ativ แบบไม่ว่าจะเป็นออปชันที่ให้มาเยอะอาจจะใช้ดีบ้างใช้ไม่ดีบ้างก็ตามแต่สถานการณ์แต่นี่ครับเก็บเสียงดีนั่งก็อาจจะไม่ได้กว้างที่สุดทั้งตอนหน้าและตอนหลังที่ผมก็นั่งหัวติดนะตอนหลังอ่ะแต่ว่า เออมันก็นั่งอยู่ในระดับที่โอเคไม่ได้อึดอัดเหมือน Mazda สอง แต่ก็ไม่ได้กว้างขวางหรือสบายเหมือน City กับ Almera ที่รู้สึกได้เลยว่าการขึ้นลง เบาะหน้าเบาะหลังเนี่ยเขาสบายกว่านะครับตัวถังแพลตฟอร์มใหม่ของเขาเนี่ย DNGA เนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงกว่าแพลตฟอร์มก่อนหน้าของ Yaris Ativ เนี่ยเยอะมากนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า เป็น หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด เฉพาะโลหะเนี่ย upper body ที่เป็นกระดองกับ lower body ที่เป็นเฟรมเป็นแชสซีเนี่ยน้ำหนักหายไปส่วนละ ยี่สิบ นะครับรวมกันก็คือ สี่สิบ กิโลกรัมแม้รถจะมีออปชันมีฟังก์ชันมี insulator เยอะขึ้น แต่น้ำหนักตัวรถภาพรวมเบาลงทำให้รถเนี่ยเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับระยะเบรกดีขึ้นมีความแข็งแกร่งที่มากขึ้นเพราะว่า เขาใช้ High Tensile Steel น้ำหนักเบานะครับลดชิ้นส่วนเขาใช้ High Tensile Steel นะครับน้ำหนักเบาลดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้งไปมีเสถียรภาพตัวรถที่ดีขึ้นเนาะการเบรกการขับก็มั่นใจขึ้นอ่ะนี่คือในเรื่องของแพลตฟอร์มของตัวรถนะครับช่วงล่าง MacPherson Strut กันโคลงด้านหลัง Torsion Beam กันโคลงเนี่ยได้เห็นตอนต้นคลิปเนาะที่มันเป็น เนินลูกระนาดหนาๆมันดีแต่เนี่ยพอเจอถนนดึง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 แบบเนี้ยก็จะเริ่มมีเสียงการทำงานของช่วงล่างเข้ามานิดหน่อยเนี่ยหรือเจออย่างเงี้ยครับ เส้นสะท้อนแบบเนี้ย มันก็จะเข้ามาเยอะเห็นปะพวงมาลัยสั่นเลย <laughs> อ่ะมาดูดีกว่าเครื่องยนต์เก้าสิบสี่แรงม้าหนึ่งร้อยสิบนิวตันเมตรครับความเร็วตอนนี้หนึ่งร้อยสิบแซงขวาหน่อยไป ในโหมด normal นะ เหยียบหมดเลยเสียงเครื่องเป็นไง ห้าพัน กว่ารอบ ห้าพันห้าร้อย รอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ สิบสี่ ครับ สิบห้า ครับ รถนิ่งมาก รถนิ่งมากแล้วไม่ได้ขับอย่างนี้ตลอดนะครับผมเองก็ทำเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะสิบหกครับ ไปตรงๆรถนิ่งมากถ้าไม่เจอลมหอบ รถนิ่งมากครับคุณผู้ชมที่ความเร็ว สิบห้า สิบหก ทางลาดแบบนี้รถยังนิ่งอยู่เลยไปซ้ายครับ แซงขวาตรงนี้ครับ รถนิ่งมากในการเปลี่ยนเลนเร็วๆที่ความเร็วสูงมากมีกลิ่นแคทเข้ามาไหม ไม่ค่อยนะไม่ค่อยคือการทะยานอัตราเร่งของเขาอาจจะไม่ได้พุ่งปี๊ดป๊าดหรือจี๊ดจ๊าดทันใจแต่อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นแล้วว่า เขาไหลได้ดี นะครับจะไปเอาแบบโอ้ย กดทันใจอย่างเงี้ยอาจจะไม่แต่ความเร็วเขาไหลได้เรื่อยๆนะครับแล้วรถเนี่ยมันมีความคล่องตัวสูงการมุดนะครับ มุดซ้ายมุดขวาอะไรเงี้ยทำได้ดี นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจเลยใน Yaris Ativ ใหม่คันนี้นะครับ เนี่ยดูดิแล้วอัตราสิ้นเปลืองก็ยังอยู่สิบห้านะเจอรถติดหนักๆมาด้วยนะแซงขวาตรงนี้อีกทีครับ ไปครับเนียนๆ โอเคป่ะ เนาะโอเคเนาะ ดูดีครับไปทางขวาตรงนี้แบบเร็วๆเลยสาม สอง หนึ่งฟาบ โคตรแน่นภาพรวมมันไม่ได้ขับสนุกคมสะใจจี๊ดจ๊าดเท่า Mazda สองหรอกครับแต่ มันมันกลมกล่อมมันลงตัวในเรื่องอรรถประโยชน์ใช้สอยในเรื่องออปชั่นในเรื่องการเก็บเสียงนะ ช่วงล่างพวงมาลัยความจี๊ดจ๊าดเงี้ยสู้ Mazda สองไม่ได้แต่ว่า มันโอเค มันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วมันก็ทำให้เป็นรถที่ยังคงเป็นเครื่อง เอ็น เอ ที่น่าสนใจด้วยออปชั่นของเขานะครับแล้วก็ด้านหลังก็พอที่จะนั่งได้ด้านหน้าก็นั่งได้กว้างไม่อึดอัด เนี่ยห้องโดยสารมันดูกว้างกว่า Mazda สองเนาะเนี่ยสิบสอง สิบสามรถนิ่งๆเลย นะครับแล้วเมื่อวานผมได้ลองขับแบบบูรพา มาแบบความเร็วเดินทางนะครับร้อย ร้อยสิบอะไรเงี้ย ลมแรงมากเขาก็จะมีอาการส่ายๆนิดหน่อยมีจังหวะลมปะทะแล้วโดนดึงนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่นิ่งมากไม่ไม่มีอาการที่จังหวะลมปะทะบุ้งแล้วรถโยกเปลี่ยนเลนไม่มีเลยเนี่ยผมกดความเร็วสูงตลอดเลยนะเนี่ยห้าโลลิตรคุณผู้ชมสิบห้ากว่าเมื่อกี้เจอรถติดอยู่บนทางด่วนครึ่งชั่วโมงด้วยอะ ขับเรื่อยๆมั่นใจมากแล้วเสียงเครื่องยนต์ผมว่ามันไม่ได้ดังหนวกหูโวกเวกน่ารำคาญมากนักนะครับ มันโอเคซ้ายครับ ประหยัด ขับสนุกในระดับหนึ่งเรื่องของความมั่นใจหรือเรื่องของ ความเจ๋งในเรื่อง performance การขับขี่อาจไม่สู้ Mazda สองอ่ะย้ำบ่อยๆเลยแต่ว่า โอเคอ่ะ เนี่ยสิบสี่ สิบห้าเสียงลมเก็บเสียงใต้ท้องเงียบมากไปขวาครับขอแซงตรงนี้แบบเนียนๆอ่าเป็นไง รถมันนิ่งดีคุณผู้ชมแม้จะเป็นความเร็วสูงมากอะ รถมันนิ่งดีนะครับเก็บเสียงดีด้วยอะ เสียงแบบด้านหน้าเสียงเครื่องยนต์เสียงใต้ท้องเนี้ยคือแบบเก็บเสียงดีมากนะฮะ ซ้ายครับฟุ๊บ โอ้โหแบบกวาดๆเลยโอเคอะขับสนุกนะขับสนุกออปชั่นการใช้งานลงตัว แต่ถ้าขับเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะมีนิดนึงคืออย่างที่บอกถ้าเป็น normal จังหวะออกตัวอะไรเงี้ยมันจะมีฮึกฮักฮึกฮักนิดหน่อยแล้วก็ช่วงล่างของเขาเนี่ยถ้าเจอ bumpy เยอะๆมันจะติดตึงตังไว้สักหน่อยแต่ไม่ถึงกับกระด้างนะครับเพราะว่าช่วงล่างเขาเซตมาแบบแข็งๆเนี่ยก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่คือเป็นการเซตช่วงล่างมา ให้ภาพรวมมันดีนะครับขับก็สนุกมั่นใจซับแรงก็ได้ดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าเจอ bumpy หนักๆก็อาจจะไม่ไหวอะไรแบบนั้นเพราะว่ารถคันนี้ต้องบอกว่า Toyota เขาเซตมาสำหรับคนทุกเพศทุกวัยตั้งแต่คนที่เป็นรถคันแรกจนถึงคนที่ใช้รถคันนี้เป็นคันสุดท้ายเลยฉะนั้นฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ยเขาเลยดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับเรื่องของการขับขี่ใช้งานก็เอาใจวัยรุ่นได้ในระดับหนึ่งนะ จะไปทำเครื่องก็ไปทำเลยนะทำได้เครื่องนี้โหแรงกว่านี้ได้อีกนะครับแต่ผมว่ามันก็เพียงพอนะสำหรับการใช้งานเครื่องนี้ หนึ่งจุดสอง นะฮะเก้าสิบสี่แรงม้าหนึ่งร้อยสิบนิวตันเมตรเนี่ย เนี่ยก็เกาะความเร็วเดินทางไหลไปได้เรื่อยๆนะครับสิบห้าโลลิตร ย้ำอีกทีเนาะถ้าอยากรู้ว่าถ้าขับแบบ เราลองอัตราสิ้นเปลืองเงี้ยเป็นยังไงก็ไปดูได้อีกคลิปหนึ่งเนาะรีวิวรายละเอียดรอบคันแบบเจาะลึกเนี่ยก็มีอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่าทำคลิปเดียวรวมกันปื้มเดียวเนี่ยยาวไปผมก็กลัวคุณผู้ชมดูไม่จบเดี๋ยวมันจะแบบยาวเกินไปนะผมเลยแยกเป็นลองขับลองอัตราสิ้นเปลืองแล้วก็รีวิวรอบคันไว้ปุ๊บเนี่ยมันเนียน มันเนียนในเรื่องความลงตัวของการขับขี่ช่วงล่างพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นรองแค่ Mazda สอง เลยนะแต่อย่างที่น่าจะรู้กันคือผมชอบ feeling ของ touching พวงมาลัยแล้วก็น้ำหนักในการเลี้ยวของของ Honda มันแบบแน่นๆกว่าอันนี้มันยังมีแบบนิดนึงอ่ะไปขวาครับปุ๊บ เห็นปะเก็บตัวดีมากช่วงล่างซ้ายครับ ไม่ต้องห่วงเลยขับดีออปชั่นเยอะประหยัดโดยสารภายในโอเคในระดับหนึ่งเรื่องของห้องโดยสารเนี่ยนะครับน่าจะถ้าดูแค่ Eco Car นะหรือว่าพวก B-Seg อย่างเงี้ยคันนี้น่าจะได้เปรียบชนะแค่ Mazda สอง ในมุมของผมเนาะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า cockpit ต่างๆเนี่ยมันแน่นมัน tight มันพอดีตัวไปหมดเลยถ้าเทียบกับ Ativ เมื่อก่อนหรือเทียบกับ Yaris Hatchback นะครับหรือเทียบกับรุ่นอื่นๆด้วยเนี่ยคันอื่นๆจะรู้สึกว่ามีพื้นที่ในการขยับตัวที่มากกว่าแต่นี่มันจะฟิตพอดีเลยนั่งแล้วแบบปุ๊บเออทุกอย่างพอดีนะครับโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยพอเบาะมันยกสูงขึ้นมาผมหัวชนเลยแล้วก็มีพื้นที่ในการใช้สอยเนี่ยที่น้อยกว่าอีกหลายๆรุ่นในกลุ่ม Eco Car ในกลุ่ม B Segment ด้วยกันนะครับเนี่ยเห็นไหมพอเจอ bumpy ปุ๊บมันตึงตังเลยตึงตักตึงตักขึ้นมาเลย เนี่ยเห็นป่ะพอเจอรอยต่อถนนที่มัน เป็น bumpy ไม่เนียนปุ๊บเป็นปูดเป็นตึงตังปุ๊บอะ มันก็จะตึงตังขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยเห็นจะเห็นชัดเลยเพราะมันเป็นตึงตัก ตึกตักเห็นนะถนนปะปะพังๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยจะรู้สึกได้ว่า เขาจะมีการ ตึกตังตึงตังนิดนึงเนี่ย สิบห้ากว่าแล้วขยับขึ้นมาอีกนะครับโอ้ขนาดขับแบบเมื่อกี้นะซัดซัดเรียกว่าซัดโหดเลยนะ สิบห้าโลลิตรครับผมเป็นไงขับสนุก ประหยัดอาจจะไม่ได้แรงแต่ก็ได้ออปชั่นเยอะได้ความเป็น Toyota เนี่ยเห็นป่ะตึงตึงตึงตัง นี่ขนาดรอยปะนิดหน่อยนะเนี่ยยังรู้สึกได้เลยว่ามันตึกตัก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 เนี่ยเห็นป่ะตึกตักตึกตักตึกตักไปหมดเลย แต่ไม่ถึงกับกระด้างจนรู้สึกว่าโอ้ยแข็งสะเทือนปวดหัวอะไรเงี้ยไม่เป็นแบบนั้นนะครับก็ ลองดูผมว่าสำคัญเลยคือถ้าใช้คนเดียวสองคนเป็นหลักไม่มีปัญหาแต่ถ้าใช้กับครอบครัวเงี้ยอยากให้เอาไปลองเรื่องการโดยสารด้านหลัง ว่าโอเคหรือเปล่าสำหรับครอบครัวนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่าจะได้เห็นฟังก์ชันการใช้งาน Safety Sense ได้เห็นรูปแบบการขับขี่ที่แบบเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ สิบห้าจุดสาม ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเพราะว่ากลับมาใช้ความเร็ว ปกติกลับมาใช้รอบที่ต่ำลงไม่อัดโหดๆแล้วเนี่ยดีเลยนะเอาละครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกดไลค์ Subscribe แชร์ให้เคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ